กาบสบายดีสบายดีวันนี้ค่อยกาสีขึ้นไปเบิ่งทำปุ่งยาเนาะเพราะว่าหัวหน้าเพื่อเว้าสีผ้าค่อยขึ้นไปเบิ่งทำปุ่งยาเนาะค่อยกาสีได้เห็นวันนี้แล้วทำปุ่งยามีเคยเห็นจะเ่ยค่อยกมวันนี้เพิ่นกับว่าสีผ้าเขาขึ้นเนาะเนาะค่อยกะขึ้นมาได้ครึ่งน,นึงเลย เดี๋ยวนี้ก็กำลังท่าชุ่มขึ้นยังขึ้นยังมีมาฮอดจะไปนี่นะยังมีมาฮอดเท่าไปนี่แต่ว่ายังมีฮอเนาะทำนะคอยกับนั่งพักผ่อนพร้อมเมยอะไรขึ้นหากอะไรครึ่งนึงเนาะตอนนี้เฮ่ากับฮอดทางลงเลวเนาะเมื่อกี้นี้เหาอยู่หลังมันวันนี้กัเหามาฮอดทางลงไปเลยนี่แหละ ลงไปเบิ่งนงิเดียวเนาะว่ามันเป็นนั่นเลยทำปุ่งยาน,นี่เนาะนี่เนาะเขาเว้ามันเป็นบ่อนอันปุ่งยาโปทหารที่อันตะเกาตะแก่พวกเนะาะทหารถือยิงละเขามาอันโปอยู่นี่เนาะ นี่เน,นาะเตาเขาค่ะแล้วก็มันเป็นหูขึ้นทั้งในพวกน,นันห้าสิไปเบิง่งหูเนาะเบิ่งเทิงพวกนั็นมันเป็นฟองขึ้นเนาะปนหูชอดพระขึ้นหลังทรรพวกน, <c ười> น,น,นี้ ตอนนี้ก็คือมีชอม็อตแบบนี้นุงมือถือด้วยเนาะก็ขึ้นไปเบิ้งทั้งทึ่งพอ่อเนาะไปเบิ้งห้องมันเนาะเขาว่ามันเป็นห้องอีเนาะขึ้นไปเบิง้งทึ่งกูแล้วนี่เนาะคันโฟนโต๊กนี้มานอนนี่นี่วิเป๊ะเนาะนะมันเป็น ห้องเป็นห้องอยู่เนาะคืออยู่ตึกนี่เนาะเบิ่งเนาะคือเพาะคือตั้งนังนี่วะแล้วกันนี่เนาะเขาก็อยู่เทิงพูดก็มีเนาะวันนี้เฮาสีขึ้นไปบุเบิ่งนี่เบิ่งทั้งเทิงเนาะนี่กัเฮาขึ้นมาฮอดแล้วเนาะีเนาะมันเป็นห้องนอนเลยนะนี่นะนี่เนาะ แล้วก็เป็นหู้งงเข้าไปหน้าอีกแล้วก็มงนั้นก็แมนเนาะหูกับแมนเนาะสบายเลยเนาะหันฝนตกนีวิญญานจักดีเนาะคุณเนาะเบาพุ่งเพื่อนคุณเนาะ พระนั้นก็ซอดอีเนาะนี่อเนามานเมาซอดนี alumni, trendy, ่มุงอันเอาลงมาเนาะนะทางนะบอลอยู่นี่สบายเลยนะนอนง่ามนี่เนาะไปไหมน้องเนาะอามืดก็ดอก คุเองม่จะกาวทางเราวันนี้เฮากะเมื่อบ้อนเฮาเลแล้วก็แหวแถวทางเขนาะม่ก็ากินหาเอาปลาน้อยมาลอยแจ้วกินตอนเท้งนี่เนาะมาสเบิ่งน้ำเดียวจักได้หรือไ่ได้กะชุนี่บ้านว ตอนนี้หฮากะมาหอดบอดอปลาแล้วเนาะเนาะมองอปาลากับไปหาเลาเบิ่งก็นเนาะว่ามันมีหรือมีเนาะ วันนี้เอากัเอมองลงไปย่งป่าเน,ะน,นาะแต่สิเซอร์เสือหม <c oughs> บ่าวพงเนาะปนนเป็นผู้จับทั้งทั้งหัวนาเพื่อเนานะเป็นผู้ลกลกเองเลยเนาะพวกผู้หญิงเพื่อนกระทายางทึงเลย แม่นไปแล้นเนายันปีอิงยังมีลุง,งะนะแล้วะมาติด่ะปเยวลยอยู่กลางเคิงบุทษแล้วเนาะมุกหลายตัวหนึ่ง ถือลายแล้วปล่าเอาไปลงแล้วคือลายสำเร็จเนาะโอ้ขาวอยู่เลยเนาะมีแต่ปลาทั้งหมดเลย ปลาธมิดว่าเยอะฮดปลาน้อยลอยแจ้วยญป็นและปลาน้ยลอยแจ้ววันนี้ปลาอุ้แล้วันนี้ข้างนี้ก็มีข้างนั้นก็ใหแล้วบ่ขาวๆอยู่เนาะโอู้ดเวลางพระลามองนะฮะนของนะนี่นี้ กปูดอยู uh uh> ่เลยเนาะเฮากะเอาเมื่อแกะยูตะบอนวานนี้เนาะข่าวๆอยู่เลยเนาะาปลากองจะทำไมแจ้งเย่งนี้บ้าอะไรลอยเนาะพูดไม่พี่น้องเอ้ยวันนี้เฮากะเมื่อบ่อนเฮาเนาะวันนี้เฮากะเมื่อบ่อนเฮาเนาะวันนี้เมื่อหาก้อยปลากินตอน แงนนี่ละเาตอนนี้เขากับมาหอดบอนอยู่บอนเสาเฮาแล้วเนาะนี่เนาะวันนี้เขากับสีดังไพ่เพื่กินและยิงปลาน้ำแน่แล้วก็ร้อยเส้ก้อยปลาพร้อมตอนนี้เขากกำลังปลดปลาเอาตะมองเนาะเบาสมพงเพื่อเนาะรับสาวแตงโมเพื่อปลดปิ่นหน้าเสดวนี่เนาะ เอาก็ได้ไลท์เตอร์ปลาเราก็เอาก็ะเชาะเก็ดมาเนาะเราก็เชาเก็ดเด็ดโโหเนาะชุด้เห็ดกับเกล็ดเด็ดโโหหลังจากเอาซอยปลาแล้วแล้วก็เอากระเอาเติอเป็นโนเซอร์แล้วก็คั้นเนาะแล้วก็ทาหมดชมหรือว่าหมดแดงนะใส่ปลาเนาะแล้วก็มีต้มปลาดุกเนาะ นี่ไปซี้อยู่นะเดี๋ยวมีคนแต่หาบุญแดงใช่เยอะไม่ต้องเยอะค่ะเอาไปหาหาั่งมะแดงเนาะหรือว่าหาั่งมะส้มนั่นเองอแล้วก็มาขัานเจอกอ้อยป่า,า,า,ามีเยอะขนาดไหมีเยอะเสือมันมีคักซ้มะส้มเนาะอ๋อืม นี่นี่ห้องนี้อีกห้องนี้น้อยนี่ปายีกอย่างหนึ่งปลาบอว์อันนี้เอาค่ เขาล้นให้มันเขากับน้ำกะทิเนาะเขาล้นให้มันเฮาดีแล้วก็เฮาอยัางเสือ้อเมฆิดแล้วก็ขา้าวไม้เมล็ดใส่เครื่องมาเลยนะข้าวไม้เมฆิดเกลือไปนหนูเชื่อมอด กบอเสื้อผ้าบักเนาะแล้วแล้วเนาะก้อยปลาเขากะวันนี้ก็ท่าแต่เอออันต้มปลาซุกแล้วก็ป่นปลาแล้วก็กินวันนี้แล้วละป่นปลาเขากะวันนี้ก็เขากะตักเสื้อทวยกินข้าวแล้วก็ไปหาเสเวย์แล้วบมันกินข้าวอิ่มเลยอยากจะหันบ่ ตอนนี hoy, hoy, ้เ้ากะกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วเนาะก็กว่าสิจะไปหาเซอร์เบสนะแล้วนอนพักอาแห่งก่อนสักหน่อยเค่อยกาสิขอจบคลิปไว้สัานี้เนาะคลิปหน้าพอกันไหมขอบใจที่ที่ตามรับสมตั้งแต่ต้นจนจบเนาะขอขอบใจ